นอนแบบดีใจทุก ใจจังรับไปเลย จังฟื้นขึ้นมาหัวกัน เอามันไปฝันว่าว่ากูว่า
ฝันว่าหยัง ฝันก็บอกหวยยายจะได้ถูก บอกให้ถูกด้วยดิบอกหวยยาย ยายจะได้มีตังค์ซื้อนมให้กิน ตุ้มใจ
ว่าสิแตกน้ำส้มนี่เป็นน้ำส้มว่าสิแตกนี่
ไงแล้ว แล้วว่าจิบสื่นแอปเปิลมาให้อยู่แล้วเขียวได้แล้ว แอะแล้วไปกัดทำไม แอปเปิลสาลี่นะอ่อนๆแอะ ไปกัดทำไมมันกัดไม่ได้ เออ จะเอาไปไหนลูก จะเอาไปไหนเนี่ย เหยียบแล้วนี่ โอ้ยเหยียบของแม่ นั่งลงแม่เอาให้
ปิดประตูได้เตรียมของมันนอน
ตึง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  ตึงตึง ตึงตึง บายบายยายจะไปเที่ยวแล้ว ยายจะไปเที่ยวแล้วยายจะไปหวานก้าแล้วจับจิปมได้เยอะๆนะยาย บอกแม่ไปจับอยู่หันว่าพ่อยังซึมทอดจับ เตี๋ย สวงเบิ่งอยู่เรื่องเลี้ยตน <laughs> สวงเบิ่ง บอกไปน้ำมาเร็วนะ บอกไปน้ำมาเร็วนะยายมาลูกอยู่กับแม่ก่อนยายจะไปนาแป๊บนึง ยายไปนา ยายจะไปนาเอา <laughs> ยายจะไปนาเดี๋ยวแม่พาไปดูเดี๋ยวแม่พาไปดูเดี๋ยวแม่พาไปแม่พาไปบ๊ายบายทำไม บ๊ายบายยายจะไปไหนเนาะยายไปนาแล้ว <laughs> ตาจะไปด้วยเหรอแม่พาไป แม่พาไป แม่พาไป ไปแล้ว ยายไปนา ตะยังไม่นอน ตะต้องนอนก่อนนะครับ ยายไปนาแล้วครับ ยายไปนาแล้วครับ <laughs> ยายไปนาลูก ยายไปนา ยายไปนาแล้ว ยายไปนาแล้วเหรอ <laughs> ตะต้องนอนนะ เอา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน ทำไง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับ ผมยังไม่นอนกลางวันเลยครับ แอะ กระดาษอะไร ขี้ กระดาษขี้ เหม็น <laughs> กระดาษขี้ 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 บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย